สวัสดีจ้านะคะนาวาแฟมิลี่จ้ะจ้ะพี่น้อง เอามือนี้สิพามาเบิ่งบักมี้นะจ้ะพี่น้องจ้ะ บักมี้นะคะเนาะ ช่วงนี้ไปไซบ่ได้นะพี่น้อง ก็อยู่น้ำเลี้ยงน้ำสวนนี่เนาะค่ะเนาะ บักมี้แน่บักไฟแน่นะคะเนาะบักย่อมแน่นะคะเนาะ อันนี้คือบักมี้แล้วพี่น้องดกดก ย่างดกเลยจ้ะพี่น้อง กำลังใหญ่นะคะเนาะ อู้น ย่างดกเลยจ้ะเทิงคุณเนาะค่ะเนาะ ย้อนแสงจังน้อยนะคะพี่น้องเพราะว่า ยังเศร้าๆอยู่นะคะเนาะ ก็อาจจะเห็น ย้อนแสงจักน้อยนะคะเนาะบักมีนะจ๊ะเนาะ จำปาดะจ้ะพี่น้อง อู้นเทิงคุณเนาะพี่น้อง อู้นหลายคัก ดกอยู่จ้ะพี่น้องพี่นี่นะคะบักมีดกอยู่ พอได้กินอยู่ดอกจ้ะ บักมี้จ้าบักมี้ เลยงามๆเลยนะคะเนาะ กำลังใหญ่กำลังงามจ้ะ ไปใช้บ่ได้ก็เลาะสวนละพี่น้องจ้านะคะหน้าบ้านหลังบ้านแน่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งแนวอยู่แนวกินไปเนาะค่ะเนาะมีหยังกะ เอามาแบ่งปันกันนะคะพี่น้องนะคะเนาะแบ่งปันกันเบิ่งนะคะเนาะ อันนี้ผ้าเบิ่งบักมี้นะจ๊ะ สวยงามๆเลยจ้ะพี่น้อง หวานค่ะนะคะตัวนี้แซ่บ มีหลายต้นอยู่ดอกค่ะบักมี้แต่ว่าต้นนี้มันดกแห้งเนาะค่ะพี่น้อง ดกแห้งก็เลยอยากให้พี่น้องได้เบิ่งนะคะเนาะ โอ้จ้ะ บักมี้หน่วยใหญ่ๆงามๆเลยจ้า พี่น้องพาเบิ่งบักมี้นะจ๊ะเนาะดกคักดกแน่นะคะ บ่ต้องมีปุ๋ยหยังดอกพี่น้องนะคะ บ้านนอกเฮาปล่อยไว้แล้วบ่มีปุ๋ยหรอกค่ะ นะคะก็จะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะเนาะแล้วเหงามันมาเรื่อยๆนะคะ ปุ๋ยขี้งอขี้ควายเฮานี่แหละพี่น้องนะคะใส่ลงไปนะคะ สารเคมีบ่ต้องมีนะคะเนาะ บ้านนอกเขาก็ปล่อยมันอยู่ตามปกตินะคะเนาะ บ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังเลยนะคะ คลิปนี้ก็ไว้สั้นๆนะคะพี่น้องพาเบิ่งบักมีนะคะเนาะ บักมี บ้านหลังบ้านนะคะเนาะ มีเนี่ยเบิ่งกับพาพี่น้องมาหาเบิ่งนะคะ ต้นพืชผักนะคะอยู่หลังบ้านนี่แหละจ้ะนะคะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะช่องนาวาแฟมิลี่ให้นำนะจ๊ะเนาะนะคะช่วงนี้บ่สบายนะคะเนาะ ก็เลยเบิ่งไกลๆไปก่อนนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ